อ่ะ ตัวแรก มาดูงานก่อน นะคะ ลูกค้าขาสามสิบห้ากิโล นี่งานแบบแฟชั่นมาเลย แฟชั่นมากแม่ เดี๋ยวขึ้นไม้ ดูแบบดูทรงก่อนได้ ตัวนี้ก็คือมันจะเป็นงานแจ็คเก็ตแฟชั่นนะคะ ลูกค้าค่ะ ก็คือจะเน้นไปทางแบบสไตล์แฟชั่นเลย บอกเลยว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบว่า โอ้โห ขายลงตลาดขายออนไลน์มันมาก นะคะ สีแดง สีแดงตัวนี้เป็นความแบบว่ามีหมวก แจ็คเก็ตแบบติด hood ตัวยาวเหรอ ไซส์ดี ตัวนี้ราคาปกติ สี่พันห้าร้อย บอสให้ราคานี้เลยใช่ไหม
รหัสอะไรอะ
อ่า วี เอ็น สองหนึ่ง เดี๋ยวดูงาน
แจ็คเก็ตบางชาย
ใช่ค่ะ เป็นงานแจ็คเก็ตบางชาย แฟชั่น
สามพันเก้าจ้ะ
อ่าบอสปล่อยราคานะ
เฉพาะในไลฟ์นะ
เพลงดังมากเลยไม่ได้ยินแล้วเบาให้เรียบร้อยค่ะ นะคะอ่า สวยค่ะ ตัวนี้ปกติ สี่พันห้าร้อย ลูกค้า F ในไลฟ์เอาไปในราคา สามพันเก้าร้อย
สามพันเก้าจ้ะลูกค้าสามสิบห้ากิโลเหมือนกันงานหัว
บาท ค่ะ ใช่ สวยจริงพี่งานผ้าใหม่มาก
โอ้ยเนี่ยช่วงนี้ขายได้แล้วลูกค้า เป็นแจ็คเก็ตแบบไม่หนามาก
สวย นี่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 แบบแฟชั่น แบบแฟชั่น
ของผู้ชายใช่ป่ะตัวเนี้ย
ใช่ค่ะ เป็นงานผู้ชาย แบบแฟชั่น
อันนี้งานผู้ชายนะลูกค้า
สวยมาก ราคาปกติ สี่พันห้าร้อย ปล่อยในไลฟ์ สามพันเก้าร้อย นะคะลูกค้าค่ะ
สามพันเก้ามีกี่ลูกคะ
สี่ลูกรวมรีวิว
มีสี่ค่ะลูกค้าใครเอาลูกรีวิวนะรหัสอะไรคะ
บอใบไม้ศูนย์ห้าค่ะ
บอใบไม้ศูนย์ห้าค่ะลูกรีวิวบอใบไม้ศูนย์ห้าไม่อัดก้อนสามสิบห้ากิโลลูกค้า
บอใบไม้ศูนย์ห้า นี่ สวยมาก
สามพันเก้าเฉพาะในไลฟ์
สวยมากแม่ แต่ว่าก็อุ้ยอันนี้มีแบบว่างานแบบ พิมพ์ลายมาโคตรดุเลย
อันนี้สวยจริงลูกค้าเพราะสั่งคัดหัวมาเลยสามสิบห้ากิโล
ใช่เนี่ย เห็นไหม แล้วดูด้านหลัง
แล้วสังเกตไหมว่าเราไม่ได้รูดซิปเองอ่ะเขาเหมือนรูดมาให้พร้อมเหมือนเขาเช็คมาเบื้องต้นแล้วลูกค้า
ใช่ ใช่ ส่วนใหญ่ก็คือแบบเขาจะมาให้อย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้าขา งานสวยมากนะลูกค้า ขอรหัสอีกรอบได้ไหมลืม
บอใบไม้ศูนย์ห้าค่ะ
บอใบไม้ศูนย์ห้าลูกรีวิวนะคะ ลูกค้าขา บอใบไม้ศูนย์ห้ามาได้เลย ใครจะรับ
งานเด็กยังไม่มีนะลูกค้าวันนี้งานเด็กไม่ได้เอามาเลย
ใช่
วันนี้มีแต่งานถุงงานหัวล้วนสามสิบห้ากิโลลูกค้า
นี่ เห็นไหม แบบสวยมาก โคตรเท่เลยตัวนี้ เนี่ยข้างหน้าก็คือแบบว่าแต่งกระเป๋าเวอร์
สวยขายได้จริง
ให้ดูทรงชัดๆกัน เนี่ย แต่งกระเป๋ามาแบบเวอร์ๆเลยลูกค้า สามพันเก้าร้อย นะ เฉพาะในไลฟ์ลดราคาให้
เฉพาะในไลฟ์เฉพาะหน้าไลฟ์ลูกค้ากระสอบรีวิวบอใบไม้ศูนย์ห้านะ
ใช่
ลูกใหม่บอใบไม้ศูนย์หก ใช่ไหม โอเค
อ่า มาเลย ลูกค้าใครอยากได้ลูกนี้เอาเลย
เหลือแค่สี่ถุงเหลือแค่สี่ถุงค่ะ
สี่ถุงสุดท้ายรวมลูกรีวิว นะคะ แล้วไซส์ดีแม่ดูได้เลย ไซส์แบบว่าไม่ได้เล็กๆนะ ไซส์เบลอเบล่า อันนี้คือแบบว่า บางตัวก็คือแบบเป็นงานแบบแต่งบีฮูด สามพันเก้าร้อย นี่ยกกระสอบใช่ไหมครับใช่พี่ค่ะยกไปเลย ยกกระสอบสามสิบห้ากิโลนี้ไปเลย
กระสอบจะเป็นกระสอบไม่อัดก้อนเป็นถุงเขียวอย่างนี้นะลูก่ค้าเป็นคัดพิเศษมาจากโรงงานเลยสามสิบห้ากิโล
ใช
ถุงนี้คือสามสิบห้ากิโลลูกค้าได้งานหัวล้วนๆเลย
ใช่ค่ะ เนี่ย
สามสิบห้าโลนะ
แบบนี้เลยลูกค้า
ลูกรีวิว สามพันเก้าร้อย ลูกใหม่ก็ สามพันเก้าร้อย ค่ะลูกค้าราคายังไม่รวมส่งนะลูกค้าเข้ามารับเองได้ที่ลำลูกกาคลองเจ็ดนะ
ใช่ใครอยู่ใกล้ๆก็เข้ามารับเองได้ประหยัดค่าขนส่งไปด้วยแต่ว่ามันอาจจะออกแบบว่าโทนเขาเรียกว่าอะไรสีดำอะจะออกเยอะโทนเข้มออกเยอะ
โทนเข้ม เพราะว่าเป็นของผู้ชายลูกค้าผู้ชายก็จะเน้นใส่สีเข้ม
ใช่ ใช่มันจะแบบแมทง่ายใส่กับอะไรก็ได้แต่ว่าสีสีมีไหมเดี๋ยวหนูก็เอาเอาให้ดูสีสีก็ยังมีติดบ้างนะลูกค้าแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบว่าเยอะจ๋าขนาดนั้นอุ๊ยอันนี้ เป็นแบบว่าป้ายของเดซเต้ด้วย ให้ดูลูกค้า
รีวิวก็คือได้ตามนี้ทุกตัวเลยนะลูกค้า
ใช่ได้ทุกตัวที่หนูโชว์เลยเอากลับใส่ให้ที่เดิมใช่มีสวยมาก
อุ้ยสวยมาก แล้วมันไม่ค่อยบุมันไม่บุหนาลูกค้ามันเป็นแจ็คเก็ตแบบปกติอะ
ใช่ งานบาง
ขายได้ทุกพื้นที่
โอ้ยน้องไหลน้องไหล นี่สีเหลือง มันเป็นงานที่แบบว่าเขาขายกันออนไลน์อยู่นะ แบบเนี้ยลูกค้า
มีแบบบางกันแดดไหม
ยู วี ยังมีค่ะครับแต่ว่าเป็นเป็นกระสอบ
จะมีเป็นยูวีแต่เป็นของผู้หญิงลูกค้าเป็นกระสอบ พันเก้าร้อย ค่ะ สี่สิบห้ากิโล
ใช่ค่ะยกก้อนนะ ยังว่างอยู่
จะไม่เหมือนตัวนี้นะ
ใช่จะคนละแบบกัน นี่โอ้โห สวยมากแม่
อันนี้สวยมาก
แล้วดูสีขาวเนี่ย
ลูกค้างานใหม่มากเลยอะ
เห็นไหม โคตรใหม่อ่ะลูกค้าแล้วราคา สามพันเก้าร้อย นะสามสิบห้ากิโล ราคาดีมาก สามสิบห้ากิโล สามพันเก้าร้อย บาท
ทรงวาซิตี้
โอ้โห นี่แบบฮูด แบบมีหมวก ทรงสวยๆนะคะลูกค้าค่ะบอใบไม้ศูนย์ห้านะ สามพันเก้าร้อย บอใบไม้ศูนย์ห้ามาได้เลยใครจะรับ ขออนุญาตโกยล่างๆขึ้นมาให้ดูด้วย เยอะจำนวน จำนวนลูกค้าไปลุ้นกันได้นะ
งานสามสิบห้าโลไม่อัดก้อนนะลูกค้างานจะไม่ช้ำเลยนะงานจะออกใหม่มาก
นี่เห็นไหม สวยเอ้ยอันนี้ใส่ได้สองด้าน เท่มากใส่ได้สองด้านด้วยลูกค้า ผ้ามันใหม่มากอะ่ะเดี๋ยวหนูซูมผ้าให้ดู เห็นไหมลูกค้าผ้าเขาค่อนข้างใหม่เลย ใหม่เหมือนงานมือหนึ่งอะลูกค้า ตัวนี้ก็คือแบบว่าคัดหัวให้จริงๆลางๆอุ้ยอันนี้สวยมาก แม
อุ้ย่ลาย
ลูกรีวิวว่างนะ สามพันเก้าร้อย โคตรเท่เลยอุ้ย
อุ้ยตัวนี้สวยอะ
สวยมาก รีวิวบอใบไม้ศูนย์ห้าลูกค้า โคตรสวยเลยโอ้โห เท่มากสวยมาก
มีประมาณกี่ตัวคะ
อันนี้ตีให้ประมาณหนูคำนวณก่อน สักประมาณห้าสิบถึงหกสิบ ถึงไหม
ถ้าลูกสี่สิบห้าโลก็ตีประมาณร้อยบวกลบ
ใช่ ประมาณหกสิบ
อืม
ประมาณนั้นนะคะลูกค้าค่ะ
หกสิบเจ็ดสิบประมาณนี้ลูกค้า
ประมาณนั้นหกสิบสี่เหรอเคยนับแล้วใช่ไหมอ่ะประมาณนั้น
เคยนับหกสิบสี่ตัวค่ะลูกค้า
เคยได้หกสิบสี่อุ้ยอันนี้ของฟิลล่าเหรอนี่
ฟิลล่าค่ะ
ให้ดูเลยสวยมากลูกค้ารีวิวสวยมากใครจะรับบอใบไม้ศูนย์ห้านะ สี่พันห้าร้อย ไม่ต้องเอาลูกค้ามาเอา สามพันเก้าร้อย ให้ราคานี้เลย สามพันเก้าร้อย บาทเนี่ยใหม่มาก บอกคำเดียวว่างานโคตรสวยโคตรใหม่เลยลูกค้ามันไม่เหมือนงานแบบว่าคัดหัวมันเหมือนงานมือหนึ่งไปแล้วอะ
งานแจ็คเก็ตอย่างเงี้ยขายไว
เนี่ยงานปัก ใช่ขายง่ายขายไว
เดี๋ยวคำนวณให้ลูกค้าประมาณต้นทุน ถ้าสามพันเก้าหารหกสิบสี่ตัวใช่ป่ะอาตีหกสิบตัว
อุ้ยสวยสวยสวย
ตัวละประมาณหกสิบห้าบาท
อ่าหกสิบห้าบาทลูกค้า ขายนะเขาขายกันจริงๆแล้วถ้าเจอตามแบบว่าตามแอปก็คือแบบว่า ประมาณร้อยสี่เก้าขึ้นแล้วนะลูกค้า ประมาณนั้น
ต้นทุนหกสิบหกสิบห้าประมาณนี้ลูกค้า
เนี่ยสวยๆเลย เห็นไหม
และงานใหม่มาก
อันนี้ใส่ได้สองด้านงานสองด้านออกสองตัวแล้ว
อ่ะบนราวมาเลยเดี๋ยวเปลี่ยนงานแล้วลูกค้า
นะคะ อ่ะ มา
ใครอยากได้ลูกรีวิวนะ เอฟ มาได้เลย
ตัวแร่ๆสวยๆไว้เลยนี่ เดี๋ยวโชว์ให้ดูเลยลูกค้างานใหม่จริงนะคะงานปักก็มี เยอะ
เน้น
มือใส่ไม่พอ
ที่เน้นๆเลยเน้นความใหม่ลูกค้า
ได้ได้ อ่าเนี่ยใช่ลูกค้าหลักๆเลยถ้าเล่นงานเนี้ยลูกค้าคือไปเน้นเรื่องความใหม่ได้เนี่ยเห็นปะแบบสวยมากเลย สไตล์แบบว่าแฟชั่น เดี๋ยวพี่วางให้
มียืดขอบไหมคะยืดขอบหมดค่ะลูกค้ายืดขอบหมด
รอติดตามเร็วๆนี้นะลูกค้าไม่รู้ว่าเข้าหรือเปล่า รอติดตามอีกทีหนึ่ง
คนถามหายืดขอบเยอะมาก
ใช่โอ้โหแล้วคนคนรอคนแบบรอฟาดฟันกันเยอะมากแต่งานเข้ามาแบบ <laughs> น่าสงสารมากมาแบบน้อยนิดมากนะแต่คนรอกันแบบโอ้โหเกินขนาดมากลูกค้า
น้อยนิด
บอกเลยว่าถ้าเข้ามานะแม่ เอฟ กันให้ทัน เอฟ กันให้ทันนะเป็นกำลังใจให้เลยใครได้นี่คือแบบว่ากรี๊ด เอฟ ติดคือกรี๊ดเลย อุ้ย
อันนี้นะลูกค้าลูกรีวิวใครอยากได้
อ่า
เอฟ มาได้นะคะ มียืดแบรนด์มีไหมคะยืดแบรนด์หมดค่ะแบรนด์ล้วนลูกค้าหมด
แบรนด์ล้วนหมดนะคะลูกค้าขา
รออีกนานเลยลูกค้าตู้เวียดนาม
ใช้เวลาหน่อยเพราะว่างานเขาแบบว่าคัดๆมาเลยเนาะลูกค้า มันต้องใช้เวลานิดนึงนะบอใบไม้ศูนย์ห้านะลูกรีวิวลูกค้าใครจะรับนะพิมพ์มาได้เลยนะบอใบไม้ศูนย์ห้าสวยเวอร์
สวยช่ำ
ใช่ตัวนี้สวยมากชอบมากเลยโคตรเท่เลยลูกค้า
ต่อไปกระสอบอะไรคะยังไม่แน่ใจลูกค้าเดี๋ยว
นะคะ อ่ะ